สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสเอา พระที่สะสมไว้ ค่อนข้างที่จะนานนะครับ มาให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผู้ที่ สนใจในการ ศึกษาและสะสม พระเก่าพระโบราณกันนะครับ มา ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ก็องค์นี้นะครับเป็นพระ นางพญาพิษณุโลกนะครับ เป็น หนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ ผู้สร้างก็คือ พระวิสุทธิกษัตริย์นะครับ เป็นพระมเหสีของ พระมหาธรรมราชานะครับ ก็เป็นพ่อเป็นแม่ของพระ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ในยุคกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าปีนะครับนะสี่ร้อยกว่าปีนะ มาชมเนื้อพระรายละเอียดขององค์พระนะครับ นะก็หลายๆท่านนะครับ ต้องบอกว่า หลงทิศหลงทางไปนะครับนะแต่ละคนก็ ครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นองค์จริงนะครับ พระแท้องค์จริงก็เป็นเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะศึกษานะอ่ะวันนี้ก็ มาส่ององค์จริงกันนะครับนะ พระนางพญานะครับเขาจะมีด้วยกันอยู่หกพิมพ์นะครับก็มีพิมพ์เขาโค้งเขาตรงอกนุนใหญ่อันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะ ก็พิมพ์เล็กก็จะมีพิมพ์สังคตินะครับพิมพ์อกนูนใหญ่ พิมพ์เทวดานะครับนะก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่สามพิมพ์พิมพ์เล็กสามพิมพ์นะครับ แต่พิมพ์ใหญ่นี่ก็แยกเป็นสองพิมพ์นะมือตกเข่ากับมือไม่ตกเข่านะ นะครับ ก็จะมีถ้าย่อยจริงๆก็จะถ้าแยกจริงๆก็จะเจ็ดพิมพ์นะครับนะ อ่ะมาค่อยๆดูกันแล้วกันนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ นิยมสุดของพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์สังคตินะครับพิมพ์สังคตินะ ส่วนตัวแล้วนะครับในการศึกษานะ ก็จะดูที่ ผิวพรรณเนื้อหาของพระเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น พระผงพุทธคุณพระเนื้อดินเผานอนิยมนะครับ ก็ ก็จะดูที่ผิวพรรณพระเป็นหลักถึงความเก่านะครับแล้วก็ต่อมาก็จะดูที่พิมพ์ส่งนะครับเพราะว่าพระเขาจะมีแม่พิมพ์บังคับ ของเขาอยู่นะครับบังคับแม่พิมพ์ของเขาอยู่นะครับซึ่ง ซึ่งก็สำคัญเช่นเดียวกับดูเนื้อหานะนะครับ อันนะครับหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่ธรรมชาติขององค์พระนะครับธรรมชาติ ว่าผ่านการเวลามา กี่ กี่ปีร้อยปีสี่ร้อยกว่าปีนะครับจะมีเนื้อหายังไงนะครับแล้วก็ ในการ หลักการในการสร้างพระ ในการในการสร้างพระแต่ละ แต่ละยุคนะครับก็จะแตกต่างกันนะนะครับพระเก่าๆก็จะมี ลักษณะหนึ่งนะครับพระยุคกลางก็อีกลักษณะหนึ่งพระยุคใหม่ก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก็ นะครับก็จะพิจารณาข้างหน้าข้างหลังด้านข้างด้านขอบนะ รวมๆทุกอย่างเลยนะครับนะ อ่ะ นี่พระเกศนะครับพิมพ์นี้เขาจะเป็นเกศเหมือนโบตูมนะครับนะ แล้วก็มีหลุมยุบนะครับตรงหน้าผากบนบนหน้าผากท่านนะครับระหว่างผมกับหน้าผากนะครับเป็นหลุมยุบนะเห็นไหมครับ ก็มีความลึกนะครับของ ด้านขอบข้างของหน้าท่านนะครับแล้วก็ซอกใบหูนะความลึกนะครับ นะหูก็จะ เป็นสัน เหมือนสันเขื่อนเลยนะเนี่ยนะครับนะ เหมือนสันเขื่อนเลยเห็นไหมแล้วก็เป็นเส้นเสี้ยนนะครับเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ สันนิษฐานกันกันว่าทำจากบล็อกไม้นะครับทำจากบล็อกไม้เห็นไหม เป็นเส้นเสี้ยนนะครับนี่นะ เช้าเช้าอยู่มือก็สั่นนะ ยังไม่ได้กินกาแฟเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตจิบกาแฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ <coughs> นี่เราไปแบบเรียวๆเลยนะก็นี่เห็นไหมครับ โหนี่โอ้โหนี่นะครับเป็นสันเขื่อนเลยนะครับเห็นไหมแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับข้างซ้ายท่านนะเนี่ย หูจะแตกแยกเป็นสองสอง สองนี่นะครับเนี่ยสองทางนะแตกเป็นแยกสองทางทางข้างล่างข้างบนนะ นี่นะ ข้างข้างล่างข้างบนก็จะแตกออกนะติดติดขอบนะครับ นะ ข้างล่างก็จะแตกออก ข้างล่างก็จะแตกออกมา มามาเชื่อมนะครับมาเชื่อมกับ ที่จีวรนะครับที่จีวรเห็นไหม นี่นะครับ นะแล้วก็ม้วนเข้าไปในซอกรักแร้ด้านขวาท่านนะครับนะ ที่เห็นดำๆนี้คือเป็นพวกคราบ คราบ บางเซียนใหญ่ก็ว่าเป็นคราบหมากนะครับคราบหมาก เป็นน้ำว่านเป็นยางไม้อะไรก็ว่าไปนะครับนี่แต่ส่วนตัวก็ดูเป็นเป็นลักษณะของยางไม้นะครับเอามาเอามา ทาทาผิวพระเพื่อรักษาผิวพระนะครับนะ นี่เห็นไหม นี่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 จะเป็นแบบเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนตามหน้าอกนะครับตามใบหน้านะ เนี่ยตามซอกลึกๆนะครับ ลึกก็คือแบบลึกเลยนะนะครับซอกเขาจะลึกนะครับ เป็นฟอร์มที่ ที่ ล่ำๆนะครับเป็นฟอร์มที่ล่ำๆแล้วก็ มีมิตินะครับพระมีมิติ คนที่ศึกษาพระ ให้เก่งนะครับก็ต้องศึกษาจากพระแท้องค์จริงนะครับก็เขาจะดูที่มิติองค์พระนะครับความลึก ขอบข้างอะไรได้หมดนะครับถ้าศึกษาแต่ ในเว็บใน เน็ตในหนังสือก็จะได้อยู่แต่ เป็นมิติเดียวนะครับกระดาษเป็นมิติเดียวนะนี่เห็นไหมเป็น เป็น คราบหมากเป็นยายางไม้ก็นะนี่นี่นี่นะครับดำๆนะ นะ นี่ไหม ดำๆนะเป็นคราบว่านร้อยแปดนะครับที่ซึมออกมาจากเนื้อพระด้วยนะครับ นี่นะ นี่เป็นเสี้ยนเห็นไหมครับลักษณะการ อ่ะมาดูด้านข้างบ้างนะนี่นะครับ หน้าอกนูนใหญ่ล่ำนะครับ นี่เห็นไหมครับ นั่งปางมารวิชัยนะเป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมนั่งปางมารวิชัย นะครับ นี่ อ่ะมาดูขอบข้างบ้างนะครับขอบข้างเนี่ยเราเป็นลักษณะของการสับตอกนะสับตอกแล้วก็เป็นรอยครูดเป็นทางยาวเลยนะครับนะพระนางพญาต้องบอกว่ามีเม็ด เม็ดกรวดนะครับเม็ดกรวดนะครับเป็นพระที่มีเม็ดกรวดเยอะนะครับนะ ถ้าผิวเปิดนี่ก็เห็นเม็ดแร่รอยนะครับนะ บางองค์ก็ แต่อยู่ข้างในเยอะนะครับเวลาสับตอกเนี่ยถ้า สับโดนนะครับก็จะเป็น ครูดลงไปนะครับนะ ครูดลงไปเป็นทางเลยนะอันนี้มือสั่นแล้วนะครับ มือสั่นอันนี้ก็ตัดไม่สุดนะครับแล้วก็ ดึงออกนะครับดึงออกก็จะเป็นขอบแบบนี้นะครับนะข้างหลังนะ ตัดจากหน้าไปหลังนี่แหละนะครับ นี่อันนี้ก็สับปึ๊ด นี่อันนี้ค่อนข้างที่จะสับสุดดีดีนะครับ ด้านนี้นะครับ อ่านความเป็นธรรมชาติให้ออกนะครับลักษณะความเก่านะ นี่อันนี้เป็นคราบไขขาวๆขึ้นเห็นไหม ครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ อ่ะมาดูด้านหลังบ้างนะครับเดี๋ยวจะ ยาวไปนะเดี๋ยวนะ ดูด้านหลังบ้างนะครับนี่เจ้าของเก่าเขาใส่กรอบ เขาติดเทียนด้วยนะครับนะ ลองนะครับลอง กระแทกพระกับกรอบนะนี่นี่นี่ คนโบราณก็จะหยอดเทียนนะขอบขอบพระด้านหลังพระ บางองค์ก็หยอดข้างหน้าพระด้วยนะก็เป็นการแล้วแต่การวิธีการเก็บรักษาของแต่ แต่ละคนนะครับของสมัยก่อนที่เขาใช้ เลี่ยมห้อยนะครับกันนะนะฮะ นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นหลัง เม็ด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 นะครับนี่ข้างในนี้เป็นเม็ดกรวดนะ ก็ สีน้ำว่านน้ำตองน้ำตาเนี่ยเนี่ยนะครับเขาเขาเขาซึมออกมาจากเนื้อพระนะครับต้องต้องบอกว่า มวลสารเยอะนะสารเยอะเม็ดกรวดเยอะนะอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะยาวไปนะครับก็ วันนี้ก็ได้ ได้ความรู้กันพอสมควรนะครับก็ขอขอให้ สมาชิกพี่ๆทุกท่านนะครับได้พระแท้มาครอบครองนะครับนะก็ก็ก็ขอให้โชคดีนะครับนะก็วันวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับก็สวัสดีครับ